เฮ้ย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  ท่าแรกค่ะ ท่าแรกเขาเรียกว่าท่าโบกแท็กซี่ ใครที่ยังโสดอยู่ยืดแขนออกมาจะยืดแขนออกมา ใครที่ยังโสดอยู่ก็ทำตามขอให้ได้คู่กลับบ้านทุกคนนะจ๊ะ ขออนุญาตนะฮะ
เบาหน่อยเบาหน่อยครับ โอ้โห
ท่านี้เขาเรียกว่าท่าโบกแท็กซี่ขอบคุณครับ ยืดแขนออกมาเตรียมตัวโบกพร้อมกันนับหนึ่งสองสามแล้วโบกพร้อมกันนะฮะเตรียมตัว หนึ่งสองสาม
โบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 
ท่าต่อไป ท่ารีดผ้า เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ให้ดีนะ
เตรียมตัวหน่อยฮะ ครับผม
ฮะ
เตรียมอุปกรณ์ด้วยนะครับ
ท่ารีดผ้าจ้ะ ผู้ชายเอามือขวาจับแก้วฮะ เอามือขวาจับแก้วแล้วเอามาไว้ที่เป้า
รีดด้านนี้ครับน้องๆรีดด้านนี้นะ
ส่วนมือซ้ายดันผนังไว้ฮะมือซ้ายดันผนัง พร้อมแล้วบิดเอวไปด้วยเรามาบิดพร้อมกันนะฮะนับหนึ่งสองสาม
ลูดตูดนักร้องลูดตูดนักร้องนะครับ
โอ้โห ใครจะฝากที่ท่าที่ได้เลยนะฮะ นับหนึ่งสองสามบิดเอวพร้อมกันนะฮะเตรียมตัว
บิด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 ซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิด บิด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  ลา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 
เฮ้ย เฮ้ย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  ท่าต่อไป เขาเรียกว่าท่าปัดเสือหมอบจ้ะ สองมือจับแฮนด์สองมือจับแฮนด์ ก้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยจะก้มตัว คนไหนที่เป็นผู้หญิงก้มเยอะๆจะก้มเยอะๆยกขาสูงๆ เรามาปั่นจักรยานเสือหมอบพร้อมกันนะจ๊ะยกขาสูงๆทำตามกับน้องๆแดนเซอร์นะครับผม มีมีกี่จักรยานนะครับครับผม เตรียมตัว ท่าสุดท้าย ในเพลงไม่มีแต่ระเบียบศิลป์ใจดีจะแถมให้นะ
ใจดีซะด้วย
ครับผมวันนี้เราลดแลกแจกแถมกันเต็มที่เลยฮะ ท่านี้เขาเรียกว่าท่าซิทอัพฮะเอามือประสานลำคอครับมือประสานลำคอ ท่านี้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่มีสามีแล้วนะ
โอ้ทำไมครับ
เขาบอกว่าผู้หญิงยุคใหม่พุงมันจะใหญ่กว่านมไม่รู้จริงหรือเปล่า
ตรวจดูตรวจดูครับลองทำ เขาเรียกว่าหนักหนม
โอ้โหเหรอฮะ ท่านี้นะมันจะช่วยให้หน้าท้องของคุณผู้หญิงดูแบนเรียบเหมือนน้องๆสี่คนด้านหน้านะ เอามือประสานลำคอพร้อมกันเตรียมตัว ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันไปกันบวกในวันนี้นะจ๊ะยังไงกลับไปก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อด้วยความปรารถนาดีจากพวกเรา ระเบียบ